ปานแผ่นดินไหว หัวใจของอายไหว สั่น
เริ่มที่จุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวกันก่อนคือเมียนมาเมียนมา
อรุณสวัสดิ์ครับคุณพ่อ อืม อรุณสวัสดิ์นะลูก นี่บิชอปกำลังจะไปเรียนแล้วเหรอลูก ใช่ครับ คุณพ่อ คุณพ่อดู ข่าวอยู่เหรอครับ ผมไปเรียนแล้วนะครับ คุณพ่อ โอเคบิชอปอย่าลืมไปสวัสดีคุณแม่ด้วยล่ะ ครับ คุณพ่อ
สวัสดีครับคุณคร
สวัสดีครับคุณครู
ู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน อ้าว นี่เอวายังไม่มาเรียนเหรอเนี่ย งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาเรียนวิชาภูมิศาสตร์ต่อจากเมื่อวานกันเลยดีกว่านะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ แผ่นดินไหว นักเรียนทุกคนวิ่งลงจากตึกเร็วๆเข้า เร็ว ออกมาจากห้อง อ้ายเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมตึกสั่น ซ้าย ขวา ซ้าย ทางไหนดี
เฮ้อ คุณครูครับ เมื่อตะกี้มันเกิดเหตุอะไรขึ้นเหรอครับคุณครู
เมื่อกี้เกิดแผ่นดินไหวขึ้นนะนักเรียน ตอนนี้เราปลอดภัยกันแล้ว ครูเป็นห่วงเอวามากๆเลย ตอนนี้เอวาอยู่กับพวกเราแล้ว ค่อยโล่งใจหน่อย
เอ่อครูมิเกลครับ แล้วแผ่นดินไหวมันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะครับ
การที่จะเกิดแผ่นดินไหวนะหรอ ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง อ๋อ ได้ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะ สาเหตุการเกิดแผ่นดินไหว เกิดขึ้นจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก คือรอยเลื่อนแบบปกติที่แผ่นเปลือกโลกยกขึ้นและลง เลื่อนแบบย้อนที่แผ่นเปลือกโลกเลื่อนลงแล้วก็เลื่อนขึ้น เลื่อนแบบตามแนวระดับที่แผ่นเปลือกโลกเป็นการเลื่อนสวนทางกัน โดยที่เกิดปรากฏการณ์แผ่นดินไหวนั้น มักจะเกิดในบริเวณรอยต่อของแผ่นเปลือกโลก เนื่องจากแผ่นเปลือกโลกแต่ละแผ่นอยู่บนหินร้อนไหลหนืดข้างใต้ที่มีการเคลื่อนที่ เลยทำให้แผ่นเปลือกโลกเลยมีการเคลื่อนตัวไปด้วย
คุณครูมิเกลครับ เวลาเกิดแผ่นดินไหวผมเห็นว่าบ้านเรือนตึกถล่มแล้วเราจะสามารถรู้ได้ไหมครับ ว่าความแรงเท่าไหร่ถึงทำให้ตึกถล่มได้ หรือแรงประมาณไหน
มีนะคะนักเรียน เรามีการวัดความรุนแรงของการเกิดแผ่นดินไหวได้สองแบบเลย ก็คือ วัดขนาดพลังงานที่แผ่นดินไหวปล่อยออกมา ณ บริเวณกลางแผ่นดินไหว ที่นิยมใช้ก็จะมีสองมาตราวัด ก็คือ มาตราริกเตอร์ เป็นมาตราที่วัดขนาดของแผ่นดินไหว และมาตราแมกนิจูด เป็นมาตราที่วัดขนาดของคลื่นแผ่นดินไหวค่ะ
เขาก็จะมีระดับความแรงพวกนี้บอกว่าถ้าแรงเท่านี้จะมีอาการอย่างไร อย่างเช่น หนึ่งถึงสองจุดเก้า เกิดการสั่นไหวเล็กน้อย เริ่มรู้สึกถึงการสั่นไหว บางครั้งก็จะวิงเวียนศีรษะค่ะ
อ้าวคุณครูมิเกลครับ และอย่างนี้เราจะมีทางรับมือกับภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างแผ่นดินไหวได้ไหมครับคุณครู
ก็ยังพอมีทางรับมืออยู่นะคะนักเรียน อย่างแรกเลย เราก็ต้องติดตามข่าวสารตลอด ถ้าพื้นที่นั้นเนี่ยเกิดแผ่นดินไหวขึ้นบ่อยๆ หรือไม่เราก็เฝ้าระวัง โดยการรับข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยา ว่ามีภัยพิบัติทางธรรมชาติอะไรบ้างที่เราควรเฝ้าระวัง
แผ่นดินไหวขนาด แปดจุดสอง ที่เมียนมาส่งผลกระทบมาถึงหลายพื้นที่ในบ้านเรานำมาสู่โศกนาฏกรรมตึกถล่มจนมีความสูญเสียเป็นจำนวนมาก
ในกรณีที่เราอยู่ในอาคารชั้นบนจริง ๆ ที่ไม่สามารถออกมาจากอาคารได้ทันสำคัญเลยก็คือเราต้องมีสตินะคะ ถ้าอยู่ชั้นสูงๆ เราควรที่จะหาที่หมอบและที่ปลอดภัยอยู่ เช่น หลบเข้าใต้โต๊ะที่แข็งแรง เพื่อป้องกันสิ่งของตกใส่ ควรที่ใช้แขนหรือหมอนมาป้องกันศีรษะ ถ้าสามารถหาได้ภายในห้องนะคะ แล้วเราก็ควรอยู่ให้ห่างจากกระจก หน้าต่าง หรือของมีคม เช่น มีด และข้อห้ามที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ เมื่อเราอยู่ในอาคารและต้องการที่จะออกมาจากอาคารมาสู่ที่โล่งแจ้ง ห้ามใช้ลิฟต์โดยเด็ดขาด ให้ใช้บันไดเมื่อปลอดภัยแล้ว ควรรอจนกว่าแรงสั่นสะเทือนจะสงบลง แล้วค่อยออกจากตัวอาคารค่ะ ในกรณีที่เราอยู่นอกอาคารใช่ไหมคะหนึ่งเลย เราควรจะอยู่ให้ห่างออกจากของสี่สิ่งนี้ก็คือ อยู่ให้ห่างจากอาคาร เสาไฟ ป้ายโฆษณา และต้นไม้ใหญ่ค่ะ ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังขับรถอยู่บนท้องถนน สิ่งที่ควรทำคือ หยุดรถในที่ปลอดภัย ไม่จอดบนสะพานหรือทางลาดชัน ถ้าหลีกเลี่ยงได้ หลีกเลี่ยงชายฝั่งทันที หากอยู่ใกล้กับทะเล เพราะอาจจะเกิดสึนามิได้ค่ะ
อ๋อ อีกอย่าง การเตรียมตัวรับมือกับการเกิดแผ่นดินไหว ควรศึกษาทางหนีไฟ จุดรวมพลของสถานที่ทำงานและที่พักอาศัย และเตรียมชุดฉุกเฉิน เช่น ไฟฉาย น้ำดื่ม อาหารแห้ง ยา ชุดปฐมพยาบาล เงินสด แบตเตอรี่สำรอง ฝึกการอพยพหนีภัยกับสมาชิกในครอบครัว และอย่างที่ครูได้พูดไปก่อนหน้านี้ เรื่องของการติดตามข่าวสารของหน่วยงานข้าราชการ อย่างเช่น กองเฝ้าระวังแผ่นดินไหว กรมอุตุนิยมวิทยา เท่านี้เราก็จะสามารถ save ความปลอดภัยของตัวเราได้แล้วค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แบบนี้ถ้าเรามีสติและทำอย่างที่ครูมิเกลบอกได้แล้วก็
ถึงจะเกิดแผ่นดินไหว แต่เราก็รับมือไหวอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวก่อนสิคะนักเรียน ยังไงมันก็น่ากลัวอยู่ดีนะคะ <laughs>